กระเบื้องขนาด 40x40 cm สำหรับปูพื้นจากทาร่าไทล์ รุ่นอาร์ทูร่า เทา ผลิตจากพอร์ตเลนเนื้อแน่นพิเศษทนทานต่อการเสียดสี และรองรับน้ำหนักได้ดี เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องรองรับน้ำหนักสูง หรือมีการใช้งานบ่อยเช่นที่จอดรถ ลานซักล้างเฉลียง ระเบียงทางเดิน ผิวสัมผัสแบบด้านช่วยเพิ่มสัมผัสที่ดูมีมิติ และช่วยเพิ่มการยึดเกาะได้ดี ลวดลายหินธรรมชาติที่มีความสวยงามเสมือนจริงเหมาะสำหรับการตกแต่งปูพื้นภายนอกอาคาร